แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ Cookie Land Shop เออสวัสดีเพื่อนชาวกีฬาเบทุกคนนะผมวันนี้นะก็มาพบกับคลิปอ่าน patch ประจำอัปเดตกลางเดือนกันนะผมตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ทำหรอกคลิปนี้ก็คือกะว่ารออัปเดตไดโนเสาร์ทีเดียวแล้วก็ไปอ่าน patch ทีเดียวเลย แต่ปรากฏว่าในอัปเดตรอบนี้มีอะไรหลายอย่างอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประกาศอัปเดตเนาะซึ่งจริงๆอันนี้สารภาพไปเลยว่าอ่านมาแล้วรอบนึงแต่ว่า มันดันคลิปเสียนะผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่เนาะโอเคก็สำหรับในอัปเดตรอบนี้นะมี skin Legendary ใหม่มาสองตัวก็คือเป็น skin ของสับปะรดกับแก้วมังกรอันนี้คือ key หลักเลยนะผมที่มาใหม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาสรุปมาจริงนะผมแล้วก็มี skin ใหม่ของไดโนเสาร์เนาะก็มาดูกันที่ประกาศอัปเดตกันนะผมกิจกรรม title ศึกมังกรสถานปัตตภีนะผมมีการเพิ่ม chapter สองเข้ามาแล้วก็ปิดสรุปผล chapter หนึ่งไปที่เรียบร้อยนะผมก็ chapter สองเนี่ยจะไปสรุปผลอีกทีวันที่ยี่สิบแปดเนาะในช่วงอัปเดตใหม่นะผมต่อมานะผมก็จะเป็นเลือกสุ่ม skin คุกกี้เนาะ skin ในรอบนี้เนี่ยมาทั้งหมดสามตัวนะผมมี skin ของแก้วมังกรเปลวไฟแห่งความรุ่งโรจน์อันโชติช่วงนะผมเป็นระดับ Legendary เนาะ skin ของสับปะรดนะผมลมพายุแห่งจุดจบเป็นระดับ Legendary เช่นกันและ skin ของไดโนเสาร์นะผมนักรบแห่งมังกรเป็นระดับ Super Epic เนาะทั้งสาม skin เนี่ยตู้จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบเดือนมิถุนายนนะผมโดยทั้งสามตัวเนี้ยตู้แยกกันนะอืมก็แนะนำให้หาไว้ในช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้มีลดราคาแลกดาวเกลืออยู่นะผมถ้าเป็นระดับ Legendary เนี่ยจากสองร้อยจะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน Super Epic เนี่ยจากแปดสิบจะเหลือเจ็ดสิบสองนะผมแนะนำให้หา Legendary ไว้ก่อนนะประหยัดไปยี่สิบดาวนะผมสำหรับ skin เยลลี่เนี่ยก็จะมี skin เยลลี่ของมังกรแดงกับมังกรทองนะผมโดยเป็นระดับ Legendary ทั้งคู่เหมือนกันก็ตู้เนี่ยอยู่ยาวจนถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนเช่นกันนะผมแต่ว่า skin เยลลี่เนี่ยมันเปิดให้แลกตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะผมคือราคาแลกมันเท่าเดิมตลอดอยู่แล้วไง เปลี่ยนแปลงสรุปผล Breakout สัปดาห์ Breakout หนึ่งนะผมสำหรับ Breakout หนึ่งเนี่ยในอัปเดตวันที่ยี่สิบแปดจะมีการอัปเดตใหม่ก็คือมีการเพิ่มด่านเพิ่มผลัดใหม่นะผมก็คล้ายๆกับเบรกดอกบัวนะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเพิ่มมาเป็นสิบห้าผลัดนะผมให้เดานะ น่าจะไม่ถึงยี่สิบผลัดหรอกน่าจะสิบห้าผลัดแล้วก็เพิ่มด่านเข้ามาใหม่นะผมซึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนกติกาก็อาจจะต้องทำเซตใหม่เนาะแชมเปี้ยนลีกนะผมซีซั่นชีสเค้กสี่เนี่ยจากจะจบวันที่สามสิบกลายไปจบวันที่ยี่สิบแปดแทนก็คือจบที่อัปเดตใหม่นั่นแหละสำหรับการปรับสมดุลรอบนี้มีสองตัวนะผมก็คือจะเป็นตัวของไดโนเสาร์กับดอกบัวเนาะสำหรับไดโนเสาร์เนี่ยก็มีการเพิ่มคะแนนความสามารถนะผมแล้วก็เปลี่ยนพร candy ใหม่ก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยพรเพิ่มคะแนนทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพรทำลายสิ่งกีดขวางแทนนะผมก็ ในการปรับไดโนเสาร์รอบนี้ก็คือเพิ่มที่คะแนนของ candy เป็นหลักนะ ตัวคุกกี้เองไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะผมอย่างว่าไดโนเสาร์มัน buff มาบ่อยอยู่แล้ว แล้วมันก็เพิ่ง buff มาปีก่อนเองนะผม base คะแนนมันก็ยังเยอะอยู่เนาะ dragon ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะผมอันนี้ก็ปรับเยอะเหมือนกัน ก็มีการลดคะแนนดอกบัวบาน แล้วก็คะแนนของเยลลี่กลีบดอกบัวนะผมในทุกเลเวลเลย แต่ว่ายกเว้นที่เลเวลสิบห้านะผมแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนผลึกดอกบัว เพิ่มคะแนนกลีบดอกบัวนะผมก็คือเพิ่มคะแนนความสามารถหลักแล้วก็เพิ่มทั้งคะแนนของ candy นั่นแหละเนาะทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันนะผมไข่ไดโนป๊อปปิ้งมีการเพิ่มคะแนนของเยลลี่ popping candy นะผมส่วนลูกออสจอมดื้อนะผมมีการเพิ่ม cool time อีก ศูนย์จุดห้า วิเพิ่มคะแนนเรียกกบ สาม ก็จะเป็นมังกรเกล็ดบัวเนาะเพิ่ม cool time อีก สี่จุดสี่ วิเพิ่มเยอะมากนะผมเพิ่มคะแนนเยลลี่เม็ดบัวเพิ่มคะแนนเยลลี่ผลึกบัว อันนี้ผมแอบไปลองๆมานิดนึงละเพราะว่าตอนแรกที่อัดไปอะ <laughs> คือยังไม่ได้ลองนะผมแต่อันนี้ไปลองมาละแล้วมานั่งตัดคลิปปรากฏว่าคลิปเสียอย่างที่บอกไปนะผมก็บอกเลยว่าจังหวะของดอกบัวในการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยตกหลุมไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่า cool time ของสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มมา สี่จุดสี่ วิเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ดอกบัวเนี่ยจังหวะมันเป๊ะมากขึ้นในกรณีที่ไม่ต้องตกหลุม แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยพอมันเสกช้าลงมันก็จะให้เลือดในผลัดสองช้าลงผลัดสองเนี่ยเลือดที่ให้มันก็จะหายไปประมาณหนึ่งขวดนะผมก็ทำให้ผลัดสองที่ไว้เล่นกับดอกบัวก็จะจำกัดมากยิ่งขึ้นนะถ้าในกรณีเล่นกับสัตว์เลี้ยง legendary แต่ถ้าเล่นกับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่า cool time เนี่ยขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดห้า วินะผมเรามาดูกันที่สมบัติกันต่อเนาะสมบัติไดโนน้อยในป่าที่หลับไหลเนาะก็ได้รับการ buff เนาะเพิ่ม cool time อีก หนึ่งจุดสี่ วินาทีนะผมแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนความสามารถเนาะเพิ่มคะแนนโบนัสไดโนเสาร์นะผมรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงให้เพิ่มคะแนนเยลลี่รอยเท้าไดโนเสาร์เมื่อสลักสัญลักษณ์สมบัติแทนเนาะโบนัสคู่ผสมนะผมก็มีการเพิ่มตัวของไดโนเสาร์ไข่ไดโนป๊อปปิ้งดอกบัวศักดิ์สิทธิ์กับลูกออสจอมดื้อดอกบัวศักดิ์สิทธิ์กับมังกรเกล็ดบัวแต่อันนี้เขาเขียนผิดนะเขาไปเขียนเป็นลูกออสจอมดื้อกับมังกรเกล็ดบัวแทนนะผมแต่ความจริงต้องเขียนว่า dragon ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เนาะ challenge คุกกี้นะผมก็มีการปรับของสามตัวก็คือตัวของไดโนเสาร์ดอกบัวคู่กับลูกออสแล้วก็ดอกบัวคู่กับมังกรเกล็ดบัวนะผมก็ปรับเข้ากับการปรับจังหวะใหม่ของสัตว์เลี้ยงเนาะสำหรับตัวดอกบัวโอเคสำหรับปัญหาที่พบเนี่ยตอนนี้มีปัญหาที่ทำให้ไม่บันทึกสถิติการวิ่งที่หมวดฝึกนะผมในการอัปเดต bug ตรงจุดนี้จะไปอัปเดตอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะก็เท่ากับว่า scoreboard เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะผมโอเคแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีผลมากหรอกเพราะว่ายังไงซะการที่เห็นเซตทำแต้มจริงเป็นตัวตัดสินใจใน scoreboard ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผม โอเคสำหรับในการอัปเดตรอบนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็อย่างที่บอกไปว่าใน patch นี้เนี่ยอัปเดต buff มาสองตัวก็คือ dragon ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไดโนเสาร์นะผมแล้วก็มีการเพิ่ม challenge ใหม่ของตัวสับปะรดเข้ามาก็ challenge ของสับปะรดเนี่ยคู่กับตัวของโล่มังกรทองนะผมสามารถไปเล่นได้ที่ Cookie Challenge เนาะแล้วก็ศึกมังกรสถานปัตตภีอันนี้ผมเล่นไปนิดหน่อยละก็เปิดไปถึง chapter สองเรียบร้อยนะผมได้พวกรางวัลเป็นดาวทองเอามาสะสมได้นะผมโอเคแล้วก็รางวัลเนี่ยอันนี้ผมไปดูมาก็คือไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะผมสูแร่อัญมณีเนี่ยเหมือนเดิมเดะเนาะ ก็พระเอกหลักในการอัปเดตรอบนี้จะเป็นตัวของ skin คุกกี้นะผมก็ skin เนี่ยมาทั้งใหม่ทั้งสอง skin เลยก็คือตัวของสับปะรดแล้วก็ตัวของ แก้วมังกรนะผมเป็นระดับ Legendary ทั้งคู่ อย่างที่บอกว่าแยกตู้กันอ๋อมี skin ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งนะผม super epic อันหนึ่งแล้วก็ Legendary สองอ้วกแตกอยู่นะผมเออคำนวณง่ายๆ <laughs> แค่ skin Legendary ก็ต้องใช้ดาวร้อยแปดสิบดวง ก็เท่ากับว่าคูณสอง สามร้อยหกสิบนะผมยังไม่รวม skin ไดโนเสาร์อีกเจ็ดสิบสองดวงเอ่ออันนี้ผมเอาตั๋วลูกบาศก์ไปเปิดแล้ว ปรากฏว่าก็ไม่ออกนะผมตอนนี้มีดาวอยู่ร้อยหกสิบสี่ก็คิดว่าน่าจะหามาได้ก่อนสักหนึ่ง skin ส่วนอีก skin เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการทำนะผม เออถ้าดวงดีอาจเปิดออกก็อาจจะได้ง่ายแหละเออก็ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะผมเพราะว่าเราก็รีวิวไอ้สองตัวนี้ไปพรุนระดับหนึ่งละ เออเรียกได้ว่า patch นี้เนี่ยอัพ Legendary มาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มพอสมควร ก็คือมี Legendary มาถึงสามตัวเลยที่ buff นะผมแต่ดอกบัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าที่ผมดูมาก็คือน่าจะไม่โหดเท่าตัวมังกรสองตัวที่ buff ใน patch นี้ที่เป็นพระเอกหลักนะผมดอกบัวเนี่ยผมมองว่าน่าจะยังเป็นรองอยู่ อาจจะทำแต้มได้ประมาณแบบน้องไทม์อะไรประมาณนี้นะผมในเรื่องของการทำแต้มอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าใครปั้นสองมังกรมาก็ไม่ต้องห่วงนะว่าดอกบัวจะมาแย่งซีนนะผมอันนี้ผมไปดูดูมาละ ในการ buff มารอบนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะผมโอเค แล้วก็ความแปลกของรอบนี้เนี่ย อันนี้ผมพูดไปก่อนนะผมความแปลกของรอบนี้คือ skin ตัว Legendary ของแก้วมังกรกับสับปะรดจะไม่มี skin สัตว์เลี้ยงแถมมาให้ด้วยนะผมอ่ะจะไม่เหมือนกับ skin Legendary อันอื่นนะ skin Legendary อันอื่นเนี่ยจะมาพร้อมกับ skin สัตว์เลี้ยงนะผมเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูเนี่ยเห็นไหมเขาจะมี skin สัตว์เลี้ยงทำมาคู่กัน แต่แก้วมังกรสับปะรดเนี่ยไม่มีนะผมคือโล่มังกรทองกับดาบตาแก้วมังกรเนี่ยจะเป็นร่างเพียวๆเลยเหมือนเดิมไม่มี skin ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาซ้อนให้ทีหลังหรือจะไม่ทำแต่เอาจริงๆมันถือว่าแปลก เพราะว่าปกติเนี่ย skin Legendary จะมาพร้อมล็อบบี้แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยง แต่รอบนี้ไม่มีนะผมเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่า coming soon นะผมดังนั้นมีสิทธิ์สูงที่ อาจจะมาในอัปเดตหน้าอ่ะอันนี้เดาไว้ก่อน คิดว่าน่าจะมาในอัปเดตหน้าสำหรับ skin ของคู่นี้ ดังนั้นถ้าใครเปิดใน patch เนี้ยก็จะยังไม่ได้ skin สัตว์เลี้ยงนะอืมแต่ก็แนะนำว่าให้หาไว้นะผมเพราะว่าต่อให้ได้มาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยว skin มันตามมาทีหลังเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกให้อัตโนมัติเลยนะผมดังนั้นไม่ต้องกลัวเนาะได้แน่นอนนะผม ผมชอบของแก้วมังกรมากกว่านะผม สีมันจี๊ดจ๊าดดีอะแต่ว่าเอาจริงๆในบรรดา Legendary มังกรผมก็ชอบดอกบัวสุดนะณตอนนี้นะผมในบรรดาแบบ skin Legendary เออแล้วแต่เพื่อนชอบละกันใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะผมโอเค เรามาขอพูดถึงสนามแข่งกันก่อนละกันก่อนปิดคลิปนะผมก็สนามแข่งเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างมั่นใจละก็คือในการอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามผมเยอะมากว่าพี่ผมเล่นเกินตราโกหนึ่งเกินสี่ร้อยถ้วยไปเยอะแล้วทำไมผมไม่ขึ้นระดับไปที่บอลสามสักทีนะผมก็คือการจะขึ้นระดับได้เนี่ยเกมจะไม่ให้เราขึ้นระดับข้ามไอตัว rank ได้นะผมข้ามไอตัว phase rank ได้ก็คือมันจะมีสาม phase อย่างที่ผมเคยอธิบายไปถูกไหมซึ่งในการที่จะข้าม phase ได้เนี่ยถ้วยเราต้องเกินก่อนที่มันจะสรุปผลนะผมก็คือต้องรอ สิบสี่ วันสรุปผลมันถึงจะข้ามมาได้ ถ้าเราเล่นไว้เกินแต่ว่ามันยังไม่สรุปผลมันก็จะไม่ข้ามให้นะผมก็ถือว่าเป็นการแก้ปริศนาแล้วนะใครที่สงสัยว่าเอ้ยทำไมผมไม่เลื่อน rank สักทีนะผมคำตอบก็คือต้องรอสรุปผลทุกๆ สิบสี่ วันอะถ้าใครเล่นเกินนะผมดังนั้นถ้าใครจะไต่ขึ้น Legend ขึ้นไปเนี่ยก็จำเป็นต้องไต่ให้เกิน สองพันแปดร้อย ถ้วยก่อนจบซีซั่นแล้วพอจบซีซั่นเราก็จะตัดขึ้นไปที่ Legend นะผมอ่ะโอเคละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะส่วนไอตัวเหรียญโกก็เหมือนกันนะผมเหรียญตาโกหนึ่งเนี่ยก็ต้องเล่นให้เกิน สี่ร้อย ถ้วย สี่ร้อยห้าสิบ ถ้วยเป็นต้นไปถึงจะขึ้นไปบอลสามได้หลังสรุปผลนะผมดังนั้นก็ไขข้อสงสัยเนาะว่าทำไมแบบพี่ผมทำไมยังอยู่ตาโกหนึ่งอยู่ทำไมผมยังไม่ขึ้น Legend อะไรอย่างงี้นะผมซึ่งหลังจากที่อัปเดตรอบนี้คิดว่าด่านสามดาวเนี่ย scoreboard ก็น่าจะมาละเพราะว่าคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกันไป Legend ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมด่านสามดาวมันถึงไม่มีเซตโผล่ขึ้นมาเนาะก็แอบงงๆนิดนึงตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าทำไมเอ๊ะมันไม่ขึ้นระดับกันทำไมบางคนยังคาอยู่ที่ตาโกหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าไขข้อสงสัยกันแล้วเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีเล่นอะไรนะเพราะว่าเรื่องเล่นสับปะรดอะไรเงี้ยผมก็เล่นไปจนพรุนและในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวค่อยไปเล่นเก็บพวก challenge หลังไมค์อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของรีวิวไดโนเสาร์กับดอกบัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะลงคลิปยังไงเนาะส่วนเรื่องคุกกี้หน้าปั้นเนี่ยอันนี้ผมมองว่าในแผ่นนี้เนี่ยน่าจะเหมือนเดิมเพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยผมน่าจะปัดตกได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ปรับจังหวะอะไรมานะผมในการความหน้าปั้นอะไรเงี้ยผมเลยมองว่าอาจจะไม่ได้สูงมากส่วนพวก Legendary มันก็อยู่ในก้อนที่เราเข้าใจได้นะผมสำหรับคุกกี้หน้าปั้นเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มก้อนเดิมๆไม่ได้มีปรับอะไรนะผมโอเคก็อย่างว่าเดี๋ยวคุกกี้ Epic เนี่ยมันจะมาในอีกทีในช่วง patch เดือนหน้านะผมเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมันเป็นอัปเดตธีมยาวสองเดือนเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครรอปั้นคุกกี้ Epic ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องอดใจรอในช่วงอัปเดตเดือนหน้าแทนนะผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย